สวัสดีค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกนะคะ ที่สวนของตัวเองที่เดิมค่ะอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ พวกเราอยู่ที่นี่เป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนานอนนา กินนี่นอนนี่ทำงานนี่ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ทุ่งนาทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่ได้เข้าในหมู่บ้าน เดี๋ยววันนี้อิ๋วตั้งใจจะพาชมบรรยากาศรอบสวนให้ทั่วทั้งหมดเลยสามไร่เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ดูซี่ของอิ๋วก่อนนะคะ ในความดูแลของอิ๋วซี่ของหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านที่อยู่อาศัยเป็นประมาณนี้นะคะ พ่อกับแม่ตายายอยู่นู่นในบ้านลิบๆนู่น นะคะ อยู่ข้างนอกนี่เป็นเป็นโรงโรงรถที่พักอาศัย ที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะคะ ในส่วนของข้างหน้านี้ เอ่อเนื่องจากว่าพื้นดินข้างล่างเป็นหินนะคะ อิ๋วก็เลยใช้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ แบบน้ำนิ่ง แล้วก็ปลูกผักถุงเพื่อเอาไปขายด้วยนะคะ ขายเป็นต้นพันธุ์ด้วยค่ะ เป็นเรือนเพาะชำนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ทุ่งนาข้างล่างนู่น เป็นแปลงฟักทองนะคะ เอ่อช่วงนี้ฟักทองเรายังไม่แก่ อิ๋วก็เก็บ เก็บเป็นฟักทองอ่อนแล้วก็ดอกมันไปขาย ในทุกวันนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านก็จะเป็นสวนผสมผสาน มีพืชหลักเป็นมะละกอค่ะ แล้วก็พืชรองก็จะเป็นโหระพากับพริกแล้วก็มะเขือนะคะ ซึ่งกำลังงามเลย ที่ปลูกกะหล่ำปีไว้กินนิดหน่อยค่ะ แซม ทั้งสวนคงจะประมาณสิบกว่าหัวเท่านั้นเองแหละ คือปลูกไว้กินเองเนาะ ยังไม่มีประสบการณ์มาก ลองดูซิว่าเราจะเอาชนะแมลงได้ไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ พริกเราก็เริ่มออกดอกแล้วล่ะ อิ๋วเพิ่งถอนหญ้า ให้เขาไปเมื่อวาน แล้วก็เอาฟางปู อย่างหนาเพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ ตามที่เคยทำวิดีโอ พาชมไปแล้ว พาทำไปแล้วในหนึ่งรอบแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้โหระพาของอิ๋วจะเจอปัญหา เอ่อ เป็นเชื้อรานะคะ อิ๋วกำลังจัดการแก้ไขอยู่โดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง แล้วก็น้ำด่างจากขี้เถ้า แล้วก็ปูนขาวด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆก็รอดูว่า เดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้ดูว่าจากที่นี่เหลืองๆอย่างนี้ ทำแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่ง ยาฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นเคมีเนาะ ดูซิว่าอิ๋วจะเอาชนะได้ไหมนะคะ เพื่อนๆมาลุ้นกัน ในส่วนของ นี่ก็เป็นค้างบวบ บวบตัวนี้ บวบตัวนี้อิ๋วซื้อซองละสิบบาทค่ะก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้าน ลูกกลมๆอันนี้ก็เก็บขายทุกวันเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นค้าง บวบงูเก่านะคะตอนนี้บวบงูอิ๋วกำลังปลูกใหม่นะคะตอนนี้ค้างเก่านี่คือเก็บเก็บเก็บเม็ดพันธุ์อยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะอิ๋วจะปล่อยให้เขาแก่แล้วก็เก็บเม็ดพันธุ์เองเนื่องจากว่าไปซื้อเขาเนี่ยซองหนึ่งมีแค่ห้าเม็ดนะคะแล้วก็เสี่ยงกับการปลูกไม่ขึ้นอะไรด้วยค่ะแค้นใจก็เลย ก็เลยเก็บเม็ดพันธุ์เองค่ะนี่ประมาณนี้นะคะเราจะปล่อยให้เขาแก่จัดอย่างนี้แล้วก็ มาเลาะ มาเลาะเอาเม็ดมาเก็บไว้แล้วก็ปลูกนะคะซึ่งการปลูกของอิ๋วได้ผลแล้วเดี๋ยวอิ๋วพาไปชมนะคะ การเก็บเม็ดพันธุ์ด้วยตัวเองขึ้นงามเหมือนกัน แล้วก็ได้เก็บผลผลิตได้เหมือนกันนะคะ นี่คือพวกนี้คือเก็บเก็บเม็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของสวนนี้ เดิมทีเลยจะเป็นค้าง ทั้งบวบงูแล้วก็ บวบเหลี่ยมแล้วก็แฟงนะคะ อิ๋วรื้อออกหมดแล้วนะคะรื้อออกหมดแล้วแล้วใช้พื้นที่เปลี่ยนแปลงใช้พื้นที่ข้างล่างใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นพืชหลักเป็น มะเขือ พืชหลักเป็นมะเขือนะคะ จะหาเจอไหมเพราะอิ๋วทำผสมผสานมากเนี่ยค่ะมะเขือแล้วก็โรยรอบข้างนี่โรยด้วยผักชีนะคะผักชีจีนนี่กำลังขึ้นเห็นไหมคะ นี่เพื่อใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะในสวนของอิ๋วเนี่ยทุกทุกพื้นที่นี่เฉพาะทางเดินเท่านั้นที่ว่างนะคะนอกนั้นไม่ว่างเลย อิ๋วจะปลูกแซมกับพริกมะเขือทั้งผักชีจีนชีลาวนะคะ แถมโรยผักกาดกวางตุ้งไปด้วยเห็นไหมคะเขาแย่งกันขึ้นทีนี้ตามเสาเนี่ยนี่เห็นไหมคะ ที่ทอดยอดเนี่ย นี่อันนี้คือบวบงูนะคะเพื่อนๆผลงานการเก็บเม็ดเองของอิ๋ว เพราะว่าอิ๋วมองมองว่าเดี๋ยวพอ เดือนหน้าเนี่ย กุมภามีนาเมษาเนี่ยจะแล้งจะร้อนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอิ๋วก็จะอาศัยเนี่ยค่ะเสาเสาเก่าของหลักค้างเก่าเนี่ยอยู่ทุกต้นเลยเห็นไหมคะอิ๋วใส่ทั้งถั่วพู เห็นไหม อันนี้ถั่วพูนะคะ อันนี้บวบงูจะให้เขาขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นทำราวข้างบนนะคะ จะช่วยบังแสงพรางแสงพวกผักข้างล่างของอิ๋วด้วยนะคะเพราะว่าหน้าร้อนนี่เขาจะแห้งแล้งโหดร้ายมากค่ะ เราจะใช้ เถาของ บวบงูแล้วก็ถั่วพูซึ่งใบไม่หนาเกินไปนัก พรางแสงนิดหน่อยแทนสแลนนะคะเราจะใช้ประโยชน์จากด้านบนด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตาม สวนอยู่ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวพอสวยๆแล้วเผื่อจะ เผื่อจะแบบเกิดแรงบันดาลใจเนาะว่า เนื้อที่เล็กๆถ้าเราจัดสรร จัดสรรพื้นที่ดีๆมันก็จะสามารถทำได้นะคะ นี่ไหมคะแปลงแปลงพวกนี้นี่คือ เอ่อเราเอามาแปะแล้วขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าอิ๋วโรยสลัดไปแล้ว โรยสลัดให้เขาขึ้นขึ้นไปด้วยกันนะคะ เอ่อตรงไหนถี่เราก็จะ ถอนไปปลูก ไปปลูกที่อื่นไปเรื่อยๆนะคะอาศัยตามโคนพริกโคนมะเขือ นี่อย่างเช่นตัวนี้ มะเขืออันนี้แปลงมะเขืออิ๋วก็จะโรยผักชีจีนเห็นไหมคะซีกนี้กำลังงามยายก็เริ่มเก็บให้อิ๋วไปขายแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีผักโขมนี่ผักโขมแก้วขึ้น ถอนไปขายทุกวันเลยค่ะนี่เห็นไหมเสานี้ก็ใส่ถั่วพูถั่วพูของอิ๋วเป็นถั่วพูพันยักษ์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงอิ๋วปลูกอยู่ฝั่งนู้นงามแล้ว เออได้เก็บลูกไปขายแล้วนะคะ พันยักษ์ยาวเป็นแขนเลยเพื่อนๆน่าชื่นใจมากค่ะฝักอ่อนหวานอร่อยด้วย นี่ไหมคะกวางตุ้งกวางตุ้งที่อิ๋วเคยแนะนำในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะเป็นพันธุ์ที่ใบเขียวมันก้านอวบๆอะค่ะ นี่ อีกสักสัปดาห์หนึ่งอิ๋วคงจะได้เริ่มเก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็มีบรอกโคลีกับ กับกะหล่ำปีแซมๆกันไปนะคะ นี่เบี้ย เบี้ยมะเขือเทศ สีดาอยู่ก้าไว้ตามริมขอบแปลง เดี๋ยวก็จะเป็นหน้าที่ที่ต้องตามไปแปะต่อไป โอเคค่ะอันนี้คือสวนรับผิดชอบของสวนอิ๋วทีนี้อิ๋วจะพาไปดูสวนของคุณยายค่ะคุณยายกับคุณตานะคะช่วยกันรับผิดชอบอยู่ทางโน้นพ่อกับแม่ของอิ๋วค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเท่ากันเลยแข็งแรงแข่งกันเลยทำตอนนี้กำลังแบบเพลิดเพลินในการทำสวนมาก ทำสวนแข่งกัน เดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูนะคะ อ้าวอิ๋วเดินตามคุณตาไม่ทันพอดีเมื่อกี้คุณตากำลังทำนี่อยู่เลยค่ะเขาไปกิ้งเอาท่อ ท่อที่แบบไม่ได้ใช้อะค่ะท่อ เมื่อก่อนนี้ปลูกมะนาวเนาะเดี๋ยวนี้เขาเขาตั้งใจจะทำหน้าบ้าน คุณตาตั้งตั้งใจทำหน้าบ้านให้เป็นสวนพริกนะคะเลยกิ้งมาว่าจะให้มาดูส่วนผสมเมื่อกี้คุณตากำลังผสมนี่เอาหน้าดินมาโปะไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาพร้อมปลูกเดี๋ยวอิ๋วจะพามาดูนะคะ นี่เห็นไหมรอบบ้าน ทุกตารางนิ้ว เตรียมเตรียมอันนี้รู้สึกจะ ทีๆอย่างนี้น่าจะเป็นพริกค่ะเตรียมขุดไว้แล้วนะคะ นี่บอกว่าเดี๋ยวเอาเอาดอกไม้ของลูกออกนะเดี๋ยวพ่อจะปลูกพริกให้หมดเลยก็ว่า <laughs> ทำดอกไม้ให้สวยๆไม่ชอบจะเปลี่ยนให้เป็นพริกหมดเลยอันนี้ก็ใช้ กระมังที่มันแตกแล้วนะคะตาซ่อมแตกแล้วแล้วเขาก็มาปลูกพริกค่ะ เดี๋ยวรอชมว่ามันจะสวยงามเหมือนที่คุณตาวาดหวังไว้ไหม เนี่ยค่ะคลิปที่แล้วอยู่ด้วยพาลงแล้วนะคะเป็นเป็นพริกหยวกเนาะผลงานของคุณยาย ดูสิ ดูลูก กำลังชื่นใจ นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปโซนนู้นกันก่อน ไปเลยไปเลย เดี๋ยวจะยาวไป เนี่ยค่ะ เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นอนนานะคะ อันนี้อันนี้รู้สึกจะเตรียม อันนี้ก็คงจะเป็นพริกเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ปลูกอิ๋วปลูกฤาษีผสมไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสวนพริกเห็นไหมคะ คือพริกขายดีมาก แล้วก็เป็นราคาทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆ ตาก็เลยบอกว่าไม่ต้องปลูกอะไรอย่างอื่นแล้วปลูกแต่พริกอย่างเดียวค่ะ อันนี้เป็นสวนของคุณยายนะคะ ถ่ายทำบ่อยมาก อันนี้คุณยาย จะทำแบบโบราณ ต้องทำเป็นรั้วรอบขอบชิด เนื่องจากว่าเรามีหมา มีสุนัขของพ่อ <laughs> ซนมาก แล้วก็หน้าร้อนเขาจะชอบมาเขี่ยนะคะ เขาจะชอบมาเขี่ย เอ่อ มาขุดหลุมนอนนะคะ เราก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้ก่อน ก็เลยทำรั้วรอบขอบชิดไว้ค่ะ เดี๋ยวที่อิจะพาลัดไปทางไหนดีอดีอยากจะให้ดูแปลงพริกของยายก็อยาก เนี่ย ยายปลูกวิธีการ เอ่อได้สอนลงในวิดีโอแล้วนะคะ ย้อนดู ย้อนดูได้ทุกรายการเลยค่ะ อยู่ทำไว้ คือจากประสบการณ์จริงเราทำอะไรเราก็พยายามที่จะนำเสนอเผื่อเพื่อนๆอยากจะทำตามนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกท้อ มะเขือเทศลูกท้อของอิ๋วกำลังนั่นแต่ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะออก นั่น อันนี้เป็นเนื้อที่สามไร่นะคะจะอยู่ในสวน ในส่วนสวนแปลงผักแปลงของคุณยายนะคะ อิ๋วอาศัยมาปลูก บวบแล้วก็ มะเขือเทศไว้นะคะ อันนี้เป็นสวนคุณยายเนาะ อันนี้ดูดูคุณยายปลูกหอมค่ะ นี่ต้นหอมอยู่ข้างล่างนะคะ แปลงนี้เป็นขึ้นช่ายค่ะ ข้างบนอยู่ทำเป็นสวนบวบนะคะเพื่อน เอาไปอย่างเร็วเลยค่ะ ออกทางไหน อันนั้นใบยาสูบแล้วคะน่ะ ปลูกไว้เผื่อบางบางทีเราก็ต้องทำน้ำหมัก น้ำหมักไล่แมลงค่ะ อ่ะปิดไว้เดี๋ยวหมามันเข้า นี่ทำเป็นสะพานทางเดิน ไปค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำ เราเลี้ยงปลา พ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ด้านข้างเป็น กล้วย มะละกอ พืชล่างเป็น กะเพรานะคะ แล้วก็มีฝรั่งแจมไหมคะ ได้ฝรั่งสามต้น นี่บรรยากาศร่มรื่น เป็นประมาณนี้คลุกอยู่กับสวนทั้งวัน เนี่ยค่ะ ดูดูดูปลามันวิ่งมา มันนึกว่าเราจะมาให้อาหาร ค่ะอยู่เยอะมาก อันนี้เป็นปลาธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงนะ เป็นปลาเอ่อ ดั้งเดิมเลยเป็นปลาไอ้ปลานิลปลานิลซีพีพ่อเขาซื้อมากินแล้ว กินไม่หมดเขาเลยปล่อยเลี้ยงไว้ที่เขาว่าเป็นหมันนะคะ แล้ว วันดีคืนดีเป็นปี หนึ่งปีผ่านไปเขาออกลูกออกหลานมาให้เราได้เฉยเลย ตาเขาเลยขยายอยู่เรื่อยๆค่ะ ทั้งสามบ่อเป็นปลานิลหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้อันนี้ค้างนี้อิ๋วเพิ่งทำเสร็จนะคะ คุณตากับสามีช่วยกันทำอิ๋วจะลงบวบนะคะเพื่อนบวบกับแฟงหอม อันนู้นก็เป็นเป็นกระท่อมที่พักอาศัย เหมือนกันนะคะ รวมรวมอยู่ใน สามไร่ค่ะ อยู่ด้านโน้นด้านหลังโน้นเป็นสวนไผ่นะคะไผ่ตรงริมแลลืมแล้งค่ะอิ๋วปลูกไว้ ช่วงนี้มันแปดปีแล้วค่ะ ได้ใช้ประโยชน์จากเขาเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเราต้องใช้ลำ ลำไผ่ ทำค้างนั้นค้างนี้เยอะแยะไปหมดนะคะ ไอ้ส่วนนี้เป็นสวนพริกกระสอบนะคะ อันนี้ ปีกว่าแล้วนะคะ ยังคงเก็บผลผลิต อ่า ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะคะ ริมริมปลูกมะเขือ มะเขือเราปลูกอินทรีย์ใบจะไม่สวยแต่ให้ลูกอยู่ตลอดนะคะ ช่วงนี้ลูกเริ่มเล็กลงแล้ว เพราะว่าอาหารน่าจะไม่พอค่ะ แต่คงความกรอบแล้วก็หวานเหมือนเดิมค่ะ ลูกออกห่างๆแต่ก็ออกตลอดนะคะ นานมะละกอกำลังให้ผลผลิต ส่วนนี้ซุ้มนี้เป็นเป็นฟักแฟงเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ รอบนี้อิ๋วลงเป็นบวบแล้วก็ มะระนะคะมะระจีน มะระจีนก็กำลังออกลูก นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ ส่วนส่วนนี้จะเป็นตั้งใจจะเป็นสวนแมงลัก ตอนนี้ใส่ผักสมปีเข้าไป สารพัดเลยค่ะ นี่เป็นประมาณนี้ อันนี้สวนมะเขือค่ะ อันนี้มะเขือยาว แล้วมะเขือเปราะทางโน้น นู่นคุณยายกำลังปลูกมะเขือ อันนี้ส่วนริมนี้ นี่ ส่วนมากจะเป็นพริกค่ะ นู่นคุณตา มาควบคุมดูแลเป็ดนะคะ ข้างในเป็นเป็ดไข่นะคะ เก็บขายทุกวันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไก่งวงเป็นจ่าฝูง แล้วก็มีบ่อน้ำให้เขาด้วยนาน คุณตาไปแล้วว่าจะสัมภาษณ์คุณตาซะหน่อย อันนี้คือ เอ่อ อิ๋วคุณตาขุดให้แล้วเรียบร้อย เราจะทำให้เต็มพื้นที่ค่ะ อิ๋วเอามะเขือมาวางไว้ให้คุณยายแล้วนะคะ อันนี้จะทำเต็มไปถึงนู่นเลย นี่ มะเขือนะคะ เดี๋ยวเสร็จวิดีโอนี้เดี๋ยวอิ๋วต้องมาช่วยคุณยายปลูกนะคะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูเห็นคุณยายทำงาน อันนี้ทำวิดีโอสอนเรื่องการปลูกมะเขือไปเมื่อวานนี้นะคะ อิ๋วโรยฟางให้คุณยายเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรุ่นอีกเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนื่องจากว่า แล้งมากนะคะ ช่วงนี้แล้งมากยังไงถ้าปลูกกล้วยแล้วพืชอย่างอื่นก็จะไม่ไม่ตายนะคะ เพราะว่าเขาจะดูดซับน้ำให้นะคะ มีทั้งกล้วยมีทั้งชะอม แล้วก็มะเขือใส่เข้าไปเลยค่ะ เรารดน้ำทีเดียวได้กินกันยกทีมเลย นี่อันนี้ก็คือยายปลูกแล้วนะคะ เหลือ เป็นหน้าที่ของอิ๋วต้องเอาฟางมาคลุมให้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ฟางคลุมฟางเพื่อ ลดน้ำจะได้ง่ายนะคะ จะไม่แห้งไวแล้วก็ น้ำก็จะไม่กระเซ็นไอ้ขี้ดินนะคะ ไม่กระเซ็นปิดปากใบเขานะคะ ควรจะคลุมให้หนาๆเลย นี่นะคะ ทิ้งระยะห่างนะคะ สักหนึ่งเมตรก็ยังดีนะมะเขือ ไม่ควรให้ถี่เกินไป นานเห็นไหมคนขยันอยู่นู่น <laughs> นี่ต้องมา คลุมฟางให้ โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเอาฟางมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจบวิดีโอนี้แล้วอิ๋วต้องไปหอบฟางมาคลุมให้คุณยายนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราทำการรดน้ำ จะได้ สวยงามค่ะ อันนี้วิธีการปลูกก็เหมือนที่นำเสนอไปงวดที่แล้วนะคะ ใช้ ขี้เถ้า เป็นตัวปรับสภาพดินนะคะ เนื่องจากขี้เถ้าจะมี ความเป็นด่าง เผื่อว่าดินเรามีเป็นกรดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะปรับสมดุลกันเนาะ แล้วก็ขี้เถ้าก็จะมีฤทธิ์แบบ มีกลิ่นควันไฟกลิ่นถ่านอะไรประมาณนี้ค่ะ พวกแมลงพวกอะไรจะไม่ชอบ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ โรยแบบนี้ด้วยแล้วก็ทำเป็นแบบ เอาไปแช่เอาน้ำใสๆมาฉีดพ่นอีก ก็ได้อีกอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ เนื้อที่สามไร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ที่ปลาชมอ้อเหลือเหลือคอกกบนะคะ เดี๋ยวให้ดูคอกกบ อันนี้กบตาเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกออสนะคะ อันนี้อันนี้เป็นส่วนไปทะลุไปที่เดินเดินมาจบปันตอนแรกนะคะ เป็นสวนกล้วย สวนกล้วยแล้วก็จะไปในส่วนของที่อยู่อาศัยนะคะ ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ อันนี้กบช่วงนี้กบจำศีลนะคะ เขาจะไม่ออกมาโชว์ตัว ตาก็จะทำที่เป็นหลืบเป็นอะไรให้เขาอยู่ค่ะ เหมือนเหมือนที่ล้างแต่ว่าเขานอนอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อนี่นู่นหน้าสลอนเลย ไม่ยอมเข้าจำศีลนะคะ พวกนี้นะ ไหม อันนี้คือเลี้ยงมาจากตัวเป็นลูกออสเลยนะคะ ตาเขาเลี้ยงไว้เป็น เตรียมไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ของปีนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเขา เขาโตเต็มที่เขาผสมพันธุ์แล้วก็เราก็จะเลี้ยง ขยายพันธุ์แล้วก็ ทำลูกออสขายกบน้อยขายต่อไปนะคะ นี่โอเคค่ะสำหรับ สวน สวนของอิ๋วชวนปลูกก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ อ้าวลืมให้ดูอันนี้คอกไก่นะคะ มีทั้งไก่บ้านไก่งวงนะคะ ไก่บ้านราคาดีมาก เราเพาะพันธุ์เองเลี้ยงเองนะคะ ออกมาเป็นแม่ๆเป็นรุ่นๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ นำการนำเสนอสวนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ